การทำวัสดุการเกษตรหรือว่าผลผลิตอาหารเนี่ยให้แห้งเนี่ยมันมีวิธีการอยู่หลากหลายนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือในระดับชุมชนเพื่อให้ง่ายและก็สะดวกในการใช้งานโดยเฉพาะชุมชนที่ ไม่ได้เป็นในระดับของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เป็นแค่ SME หรือว่าครัวเรือนที่ทำเกี่ยวกับการผลิตวัสดุอบแห้งเนี่ยนะครับสามารถที่จะประยุกต์ใช้แสงอาทิตย์เอาพลังงานความร้อนเนี่ยมาใช้ในการทำวัสดุให้แห้งได้ซึ่งวิธีหนึ่งก็คือการทำเครื่องอบแห้งโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์สามารถลดเวลาการตากได้โดยปกติบางทีชาวบ้านหรือว่าชุมชนเนี่ยตากแห้งวัสดุนั้นประมาณ 3-4 วันเราสามารถใช้เครื่องเนี่ยลดเวลาการตากได้เหลือแค่ประมาณ1วันหรือวันครึ่งเนี่ยซึ่งจะเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรโดยตรงอยู่แล้วนะครับการที่เราตากโดยทั่วไปหรือว่าตากแดดธรรมดาเนี่ยตรงนี้ปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของฝนหรืออากาศความร้อนไม่สม่ำเสมอมีแมลงมีอะไรมาแทะมาเกาะผลิตภัณฑ์ที่เราได้เนี่ยมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะทีนี้พอมาใช้เครื่องเหล่านี้มันเป็นระบบปิดนะครับเป็นระบบปิด พวกแมลงพวกอะไรแน่นอนไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็ฝุ่นละอองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเกาะได้ฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยมีความสะอาดมากกว่าอุณหภูมิมันคงไว้ในเครื่องนิ่งๆอยู่สม่ำเสมอตลอดฉะนั้นสีที่ได้ก็จะดูน่ารับประทานมากกว่า ทีนี้เครื่องของเราเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะทำยังไงเพื่อให้มันสามารถที่จะคุมอุณหภูมิพอ ข้างในเครื่องเนี่ยแอบสอบรังสีอาทิตย์จากดวงอาทิตย์ไว้แล้วเนี่ยมันสามารถคงอุณหภูมิไว้ให้ได้นานเราก็เลยมา adapt ต่อว่าเราเพิ่มฉนวนที่ผนังแต่ละด้านทีนี้พอมันร้อนมันเข้ามาทาง solar collector มาเข้าเนี่ย ถึงแม้อากาศข้างนอกมันจะเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ drop ลงหรือแสงแดดหายไปอุณหภูมิข้างในที่มันยังอยู่มันก็คงไว้ได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับบางทีอาจจะสัก 4 ชั่วโมงก็ยังได้นะครับอุณหภูมิไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะการอบแห้งโดยใช้เครื่องอย่างง่ายแบบนี้นะครับมันคงอุณหภูมิไว้ได้นานแล้วก็วัสดุก็จะแห้งต่อได้เรื่อยๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องที่เราทำแบบนี้เนี่ยนะครับชาวบ้านเองมาเขาสามารถที่จะไปประยุกต์หรือว่าสร้างเองได้หรือว่าดูแลเองได้บางที เกิดความเสียหายหรือว่าเกิดการชำรุดชาวบ้านเขาก็ซ่อมบำรุงเองได้ฉะนั้นเครื่องเหล่านี้มันจะอยู่ยั่งยืนกับชาวบ้านนะครับเขาดูแลเองได้ไม่ต้องส่งไปที่ร้านหรือไม่ต้องทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อดีของเครื่องที่ทำอย่างง่ายแล้วก็ถึงมือประชาชนโดยตรงที่เป็นผู้ประกอบการเหล่านี้ครับ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยการตากปกติเราตากอยู่อาทิตย์หนึ่งหรือ 3-4 วันพอใช้เครื่องเนี่ยลดลง 40-60% เนี่ยฉะนั้นเราลงทุนไปมูลค่าหนึ่งการคืนทุนเนี่ยระยะเวลาไม่ได้นานนะครับมันคุ้มกว่าถ้าเทียบเป็นระยะยาวแล้วก็การผลิตแล้วก็เทียบกับแรงงานที่ไม่ต้องไปเฝ้าไม่ต้องไปเก็บฉะนั้นข้อดีมีมากกว่าแล้วก็คุ้มทุนได้เร็วกว่าจดสิทธิบัตรในนามของมหาวิทยาลัยไปแล้วฉะนั้นตรงนี้เราพร้อมถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นการขายในเชิงของสิทธิบัตรของไลเซนส์หรือว่าเรื่องของการถ่ายทอดการประดิษฐ์ให้กับชุมชนให้กับท้องถิ่น